สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ชมแม่บ้าน กำลังรีดผ้านะครับ ก็รีดผ้าทุกวันอาทิตย์นะครับวันสุดสัปดาห์นะครับ รีดผ้าเยอะแยะเลยนะครับ รีดตั้งแต่เช้ายันเที่ยงนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ ก็ หลังจากที่วันเสาร์นะครับวันเสาร์เช้าวันเสาร์ก็ทำการซักนะครับทำการซัก เสร็จแล้วพอเช้าวันอาทิตย์นะครับก็มา ทำการรีดให้เรียบนะครับด้วยเครื่องรีดไอน้ำนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นรุ่น ที่วางแขวนแล้วก็รีดนะครับแบบนั้นคงจะไม่ค่อยเรียบนะครับ ถ้าใช้แบบนั้นต้องงานเบาๆสำหรับนักธุรกิจที่ใส่ บางครั้งบางคราวผ้าบางๆนะครับส่วน ผ้าหนาๆอย่างนี้นะครับคงจะ รีดไม่ได้นะครับก็ต้องใช้เครื่องรีด ไอ้น้ำแบบนี้นะครับแบบตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับ วันนี้ก็รีดทั้งเสื้อนะครับทั้งเสื้อ นะครับ แล้วก็ กางเกงนะครับ อันนี้ก็เป็นกางเกงของท่านผอ.นะครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็คงใช้เวลาครึ่งวันนะครับครึ่งวันกว่าจะเสร็จ นะครับก็ ต้องทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะครับส่วนการซักผ้านั้นก็ จะซักในช่วง วันอังคารแล้วก็ วันเสาร์ นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็คงจะซักเฉพาะวันเสาร์วันเดียวเนื่องจากว่า มีภารกิจที่จะต้อง เลี้ยงดูหลานนะครับโอ้โหหลานคนหนึ่งก็ เลี้ยงไปนี่ปีกว่าแล้วนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นะทุกวันก็ต้องเลี้ยงจำเจอยู่ในห้อง <laughs> ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับ ก็ เลยทำให้ช่วงนี้ต้องซักผ้าวันเสาร์วันเดียวนะธรรมดาแล้วจะมีการซักวันอังคารอีกหนึ่งวัน แล้วก็ จะรีดผ้าในวันอาทิตย์นะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่า โรงเรียนเปิดหรือวัน เปิดราชการไม่ติดโควิดก็เสื้อผ้าจะเยอะหน่อยนะครับก็คงต้องรีดกันประมาณทุกบ่ายโมงกว่าจะเสร็จ ช่วงนี้ก็รีดเฉพาะ ตัวที่จำเป็นนะครับ ที่ใส่กันบ่อยครั้งก็เลยรีดก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งวันนะครับครึ่งวันถึงจะเสร็จนะครับคลิปนี้ก็ ให้ชมสัก3 นาทีเศษๆนิดๆนะครับ ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับก็ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆดีๆก็จะได้ เตือนให้ FC ได้ชมกันนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ